เชี่ย
เชี่ยพูดคำแรกว่าเชี่ย
คำแรกเลยที่พูดคลิปเนี้ย
เชี่ย
พูดดิ
บอด ที่บอด เจ้าจริงจริงอะเจ้าจริงจริง มึง สภาพมึง
เดี๋ยวคุณ
บัตรเพ บัตรเพ บัตรเพมันคือบัตรเพ
พูดทำไม
ไอ้สิ มึงไม่ใช่บัตรเพเนาะมึงใช้มึงใช้มึงเล่นเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำข้อมึงอยู่ยังไม่มา
ไม่เกี่ยว ที่กดตามไปเลยไงเดี๋ยวคนสงสัย
แค่สงสัยตั้งแต่อันนั้นแล้ว เฮ้ยเร็วๆดิวะ กูจะเล่นแล้วบอก เล่นอะไรวะ เล่นเกมอะไรดีวะ พี่เราพี่โบ ว่าอะไรดี เนี่ยอันเนี้ย
เออ
อืม อันนี้กูชอบมากที่สุด
ว่าทำไง
อืมกูแบบโหลดเกมก่อนแล้วก็ลง ลงแล้ว แล้วแบบเกมเฮ้ย ไอ้น็อต มึงว่ามึงว่าเกมเราบอกมึงที่สาวใช่ไหม
อืม
นี่มึงโดนแซงไปแล้ว
แล้วไง กูไม่ซีเรียส สักพักเชื่อดิเดี๋ยว Free Fire มันก็โดนแซงเหมือนเดิมมาแหละโดนแซงโดยเกมอื่น
เออ เกมอะไรวะ
เกมอื่นที่ไม่ใช่เกม